ณตอนนี้ก็ประกาศคว้าตัวเรียบร้อยแล้วนะครับสำหรับทาง จีเอส คาลเท็กซ์ Seoul หรือว่า จีเอส คาลเท็กซ์ ที่เราพูดกันนี่แหละก็ประกาศคว้าตัวดารินปิ่นสุวรรณนะครับผมหัวเสาของทางสุพรีมชลบุรีอีเทคนะที่ได้อันดับ 3 ของวอลเลย์บอลไทยแลนด์ลีกล่าสุดนะครับ 2023-2024 นะแล้วก็เตรียมจะไปดวลกับทางวิภวีพรพันธ์แล้วก็ธนชาในวอลเลย์บอลลีกของเกาหลีใต้นะครับซึ่งก่อนหน้านี้ที่อ่านจากข่าวก็หนาหูว่าทางนักวอลเลย์บอลสาวไทยหนึ่งรายที่อาจจะไปเล่นในลีกของทางเวียดนามนะที่มีแนวโน้มก็คือทาง ที่จะหานักวอลเลย์บอลสาวไทยไปคนหนึ่งที่จะไปแข่งวอลเลย์บอลถ้วยนะของทางเวียดนามชื่อว่าฮิวลูบินเดืองนะฮิวลูบินเดืองครับแต่สรุปก็คือทาง จีเอส คาลเท็กซ์ ก็คือปาดหน้าเขาเรียกว่าปาดหน้าเค้กกันเลยทีเดียวชิงตัวของทางดารินปิ่นสุวรรณเซ็นสัญญาเสร็จสับเลยนะครับผมแล้วก็ตามรายงานข่าวก็มีการบอกว่าก่อนที่ดารินปิ่นสุวรรณหัวเสาของสุพรีมชลบุรีอีเทคนี่แหละจะออกมายอมรับผู้สื่อข่าวของทางสื่อหนึ่งในไทยก็บอกว่าทางดารินพูดว่ารู้สึกดีใจและเป็นเกียรติมากที่ได้ไปเล่นลีกเกาหลีใต้ถือว่ายอมรับไกลๆว่าเธอนี่แหละคือสาวไทยคนที่ 4 ในลีกเกาหลีใต้แต่ยังไม่ได้เฉลยว่าจะย้ายไปเล่นทีมใดซึ่งล่าสุดก็เป็นทาง GS นะครับทีมอันดับ 4 ในลีกเกาหลีใต้ที่กำลังสู้กันอยู่ในตอนนี้เพื่อจะลุ้นเข้ารอบ final นะประกาศคว้าตัวดารินปิ่นสุวรรณหัวเสาของสุพรีมนะครับไปร่วมทีมอย่างเป็นทางการแทนที่ไอริสโทเลนาดานะมือเซตชาวฟิลิปปินส์นะครับผมถ้าจากลีกนี่ก็แทบจะไม่ได้ลงกันเลยนะทางไอริสโทเลนาดานะครับซึ่งก่อนหน้านี้ทางไอริสโทเลนาดาก็ได้เข้ามาแทนที่ของสุริยาพรหมล่านะที่ไม่ได้มาเล่นในลีกของเกาหลีใต้นะครับและสำหรับดารินปิ่นสุวรรณก็จะเดินทางไปถึงเกาหลีใต้ในวันที่ 20 กุมภาพันธ์นะครับจากนั้นก็จะฝึกซ้อมกับทีมทันทีแล้วก็ขณะที่ทาง จีเอส คาลเท็กซ์ ก็มีแข่งกับทางเลสปาร์คในวันที่ 21 กุมภาพันธ์ก็เป็นรอบที่ 5 นัดสุดท้ายของทาง GS นะครับก็ยังไม่รู้ว่าจะได้ลงเลยหรือเปล่านะอันนี้เราก็ไม่แน่ใจเหมือนกันแต่ก็ลุ้นให้ได้ลงบ่อยๆนะเหมือนทางวิภาวีแล้วก็พรพันธ์แล้วก็ทัชชาก็ช่วงนี้ก็ได้ลงบ่อยขึ้นนะผมธนชาสุขสดและนี่ก็เป็นหน้าเว็บไซต์อินสตาแกรมหลักของทางสโมสรนะครับผมสโมสร จีเอส คาลเท็กซ์ ก็ ประกาศ welcome ดารินปิ่นสุวรรณเรียบร้อยนะตามที่เห็นเลยนะครับแล้วก็เช่นเคยคลิปนี้ก็ลาไปก่อนครับคลิปหน้าก็มากันใหม่นะก็ขอบคุณที่รับชมครับสวัสดีครับ